สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จี้จะมาสอนวิธีทำหน้ากากอีกแบบหนึ่งนะคะ pattern นี้ก็จะมี pocket ให้ใส่ที่กรองด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอเคนะคะ ความกว้างของผ้านี่ก็จะเป็น เก้า นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ความยาวของผ้าก็จะเป็น เจ็ด นิ้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำได้เลยค่ะ ค่ะ เราพับผ้าเข้ามาประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ทั้งสองด้าน แล้วเราก็รีดนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็มาพับเป็นสองชั้นนะคะ จากข้างบนลงมาหนึ่งชั้นก็ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ พับขึ้นแล้วก็รีด ให้มันเรียบไปกับผ้านะคะ แล้วก็พับครั้งที่สองขึ้นไปอีกนะคะ <coughs> แล้วเราก็รีดค่ะ ก็เป็นอันว่ารีดเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองด้าน เราก็แบ่งผ้าออกมานะคะ ทีนี้เราจะก็จะเอาไปเย็บนะคะ แล้วก็เก็บกลีบไว้ข้างบน เก็บกลีบ แล้วเราก็มีอิลาสติกสองอันนะคะ เราจะเริ่มเย็บนะคะ ค่ะ เราพิ้นผ้าตรงริมผ้าที่เราพับไว้นะคะ ทั้งสองด้านเพื่อที่จะเย็บอิลาสติกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เอาอิลาสติกไว้ข้างในนะคะ ค่ะ เราก็เย็บทั้งสองด้านนะคะ เอาอิลาสติกไว้ข้างในทั้งสองด้านค่ะ เย็บข้างบนลงมาให้หมด โอเคค่ะ เราพับจากข้างบนที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ลงมาตรงที่อิลาสติกนะคะ แล้วเราก็เอาไปเย็บอีกทีค่ะ ด้านข้างนะคะ ค่ะ เรามาเย็บทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองข้างที่เราพับลงมานะคะ ค่ะ ทีนี้เราเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ เราเย็บทั้งสองด้านเสร็จแล้ว เราก็เอาข้างในออกมานะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเย็บตรงข้างล่างอิลาสติกตรงที่ใส่ pocket นะคะ ประมาณหนึ่งนิ้ว ค่ะ มี pocket ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ หน้ากาก